มื้อนี้หลังจากที่ตื่นนอนเสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ก็สาวผู้ไทก็ไปตลาดเนาะ พอดีว่าในตลาดเห็นเห็ดฟางอะค่ะ เห็ดฟางหนึ่งถุงก็เลยซื้อมาเพื่อที่จะเอามาป่นนะคะ มื้อนี้สิกินป่นเห็ดฟางนะคะเนาะ เฮาก็สิเอามาล้างๆแล้วก็เสียบไม้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ อาจสิผิดพลาดไปแน่ อาจสิเสียบถึกเสียบถึกแน่ก็แล้วแต่นะคะ หลังจากนั้นก็นี่ค่ะมาโรยๆๆเกลือ เพื่อที่จะให้มีรสกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะคะ โรยเกลือใส่กับเห็ดฟางเนาะ มันจะได้เค็มปะแล่มปะแล่ม <laughs> หลังจากนั้นก็สิไปก่อไฟนะคะ ไฟนี่ก็สาวผู้ไทก็ก่อยากยากนะคะ เป็นอีหยังที่ก่อไฟยากมากเลยนะคะ บ่เคยดังฟืนดังถ่านจักเทื่อจั่งซี้ล่ะ บ่มีแนวก่อ เฮาก็สิเอาลังกระดาษนี่ล่ะค่ะ หมดเป็นลังหนึ่งซั่วสิมาสุมได้นะคะ สุมไฟแต่ละรอบโอ้ยก็จั่งแม่นยากเนาะ เอานี่ก็มาวีมาวีมาพัดมาพัดค่ะ มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะเนาะ เออ ซั่วสิได้ เอาทีนี้พอได้มาแล้วก็นี่ค่ะ ก่อแล้วแล้วก็สิมาย่างนะคะ เอาเห็ดฟางลงย่างเลยนะคะ เอาอ่าทั้งพริกทั้งอันกระเทียมทั้งหัวหอมนะคะ ย่างลงไปเลยเนาะค่ะ ช่วงกำลังย่างเห็ดฟางอยู่นั่นท่านประธานก็เลิกงานมาพอดีค่ะ ก็เลยให้ท่านประธานน่ะเฝ้าไอ้เตาย่างไว้ค่ะ สาวผู้ไทก็สิไปเก็บเนี่ยค่ะ ไปเก็บผักนะคะ ผักริมรั้วริมกำแพงเนาะ อันนี้ก็เป็นผักตำลึงนะคะ ที่มันเกิดขึ้นมาเองนะคะ แต่ว่าสาวผู้ไทบ่ได้ปลูกเนาะ มันเกิดออกมาจากหลังบ้านก็เลยมาคดคดคดอยู่แถวอันข้างรั้วข้างกำแพงบ้านของสาวผู้ไทนี่แหละค่ะ มันก็มีทั้งหญ้านะคะ อย่าไปเก็บหญ้ามากินเด้อ <laughs> เบิ่งสภาพหลังบ้านนะคะ มันก็สิเป็นกอหญ้ากออิหยังประมาณนี้ล่ะค่ะ หลังจากนั้นก็สิไปเก็บนี่ค่ะ ปีกล้วยเนาะ ปีกล้วยก็บ่ทันได้เฮ็ดอันไปกินมันเนี่ยสุดแล้วก็สิมาหักไปต้มกับอันป่นน้ำพริกคือกันนะ ป่นเห็ดฟางนะคะ นี่มื้อนี้เราก็สิมาเก็บอันใบมะกรูดนำค่ะ เพราะว่าเรามีเมนูอีกเมนูหนึ่งนะ หลังจากที่อันป่นเห็ดฟางแล้วแล้วนะคะ นี่ก็สิเป็นต้นอันใบมะกรูดนะคะ ก็สิใหญ่เติบแล้ว อ่า มื้ออื่นว่าสิไปอันตัดกิ่งก้านสาขามันค่ะ ตกแต่งกิ่งก้านมันเนาะ มันก็สิใหญ่แล้ว หลังจากนั้นนะคะ นี่ค่ะ อ่า ต้นผักขาของสาวผู้ไทก็มีอยู่ต้นหนึ่งนะคะ ปลูกไว้เป็นปีหลายปีแล้วค่ะ มีแค่ต้นเดียวนี่ค่ะ แล้วก็มียอดเดียวนำอะค่ะ นี่ค่ะงามบ่ค่ะ อันนี้ก็เป็นผัก อ่า กำพูนะคะ ผักไอ้ปักอีเลิศนะคะ งามงามนะคะ หลังจากนั้นค่ะ โอ้ย มาเบิ่งค่ะ นี่ให้ท่านประธานน่ะเฝ้าอัน อ่า ย่างเห็ดอยู่นะคะ ไหม้หมดแล้วค่ะ โอ้ย ยับออกยับออก เดี๋ยวสิมาเฮ็ดเอง มาสิย่างเองนะคะ ให้ท่านประธานมานั่งเฝ้าเตาก็เฝ้าอีหลีค่ะ จนว่าเห็ดไหม้พริกไหม้แล้วก็หอมแดงใบเบิดนะคะ บ่เป็นหยังเดี๋ยวสาวผู้ไทก็สิเอาไอ้แบบใหม่ๆนะคะ มาตำ <laughs> แต่ว่าก่อนตำเราก็เอาอันแนวมันไหม้นะคะ ลอกๆออกก่อนเนาะ หลังจากนั้นเราก็สิมาตำพริกตำแจ่วนะคะ เออ มาโขกๆๆแล้วก็เอาเห็ดลงไปนะคะ มาตำใส่กัน ตำบ่ต้องมุ่นปานใดค่ะ ให้พอประมาณเนาะ หลังจากนั้นเราก็สิมาปรุงรสนะคะ ใส่ผงนัว ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาแดกก็คนๆๆตำๆให้มันเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็นี่ค่ะ เอาผักที่เราซอยลงไปน่ะ ใส่เลยนะ อันนี้ก็ขอเปลี่ยนทัพพีนะคะ ทัพพีมันใหญ่กว่าครกนะคะ แล้วก็ตำๆๆๆให้มันเข้ากันนะคะ อืม แล้วก็ซิมเบิ่งนะคะ เป็นจั่งใด อันนี้ก็แล้วเรียบร้อยนะคะ แซ่บแซ่บแซ่บ ซิมเบิ่งแล้วแซ่บค่ะ ไปเรียบร้อยเมนูหนึ่งค่ะ ก็คือป่นเห็ดฟางเนาะ หลังจากนั้นก็สิมาลวกผักนะคะ ผักที่สาวภูไทเก็บมาก็สิเอามาลวกจ้ำกับน้ำพริกอะค่ะ นี่ก็สิมาลวกจั่งซี้ค่ะ แล้วก็ลวกไปพร้อม เฮ็ดเมนูที่สองตามไปก็คือว่าเฮาสิมาเฮ็ดผัดพริกแกงนะคะ ผัดพริกแกงหมูนะคะ ใส่อันบักแข้งบักเขือเนาะค่ะ เออ นี่ก็ผัดลงไปนะคะ นี่กินกับอันข้าวสวยนะคะ หลังจากนั้นก็สิมาปรุงโดยที่บ่ต้องกะ <laughs> ฝีมือในการปรุงของสาวภูไทบ่ต้องกะนะคะ เทเทเทลงไปนะคะ แซ่บคือเก่า หลังจากนั้นก็สิมาอันคนๆ แล้วก็เอาฝามาปิดเพื่อที่จะให้ทุกอย่างมันสุกนะคะ นี่ พอหลังจากที่มันสุกแล้วเรียบร้อยนะคะ เฮาก็สิผักลงไปเลย เอาผักที่เฮาเตรียมไว้ลงไปให้มัน อ่า ใส่ลงไปให้มันหอมนะคะ แล้วก็คนๆๆๆ ให้มันได้ที่ได้ทางนะคะ ให้มันเข้ากัน แล้วก็เอิ้นท่านประธานมาซิมนะคะ เป็นจั่งใดรสชาติแซ่บบ่ เพิ่นบอกว่าแซ่บแซ่บ อ่า พอดีแล้วค่ะ จัด ฟ้าวจัดลงไป ฟ้าวตักนะคะ เพิ่นหิวแล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้ นี่เป็นจั่งใดค่ะ อันนี้ก็เป็นอัน อ่า ผัดหมูใส่พริกแกงนะคะ ผัดหมูพริกแกงนะคะ เป็นจั่งใดแซ่บบ่ ไป นี่ไปกินข้าวนำกันค่ะ ผักก็เต็มกะละมังเต็มถาดนะคะ สาวภูไทมักกินผักนะคะ ไปไป กินข้าวนำกัน